สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอะไรครับเนี่ย
ส่งบุญไปให้กับคนที่ชมอยู่
อ๋อส่งบุญส่งบุญ
ครับ
เดี๋ยวก่อนนะพระมหาไพวันท่านยิ้มอะไรครับ
ไม่ได้มีอะไรพี่หนุ่ม
ฮะ ไม่มีอะไรนะฮะ
ชอบท่าท่าน
ชอบท่าท่านชอบท่าท่าน
ครับ ครับ
ขอโทษอันนี้คือเป็นแบบศาสนาใหม่เลยหรือเปล่า
ไม่ใช่เป็นศาสนาสากลครับเพราะเรามีจะรวมทุกศาสนาเป็นศาสนา
อุ๊ย
ทั้งโลกครับ
เดี๋ยวนะคือศาสนาทุกศาสนาจะมารวมอยู่
ต่อไปจะไปที่ประเทศไทยศูนย์กลางจะอยู่ที่เพชรบูรณ์
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ใช่ไม่ได้เราสอนหรือว่าเราบอกเฉพาะคนเชื่อคนไม่เชื่อเราก็ตามใจ ช่างหัวมันช่างหัวมันช่างหัวมัน
ช่างหัวมันเลย
ใช่เพราะว่า
แล้วเป็นไงคนไม่เชื่อเป็นยังไงป่วยไหมคนไม่เชื่อป่วยไหม
อุเบกขาไง ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่อย่าก้าวล่วง
หนักไหม หนักไหม
คืออย่าอวดดีอย่าประมาท อย่าลังเลสงสัย
ห้ามลังเลสงสัยอีก
อ้าวก็
ที่ผมกลัวเนี่ยผมลังเลสงสัยท่านผมถามท่านนิดนึงนะคืออย่าหาผมล่วงเกินนู่นนี่นั่นนะ
ยินดีไม่ไปโอโหสิ
อะไรโสสิเลย
อโหสิแปลว่า
อ๋ออโหสิไม่ใช่โสสินะผมงงไปหมดแล้วคำว่าโสสิ
ตอนประมาณ4 ทุ่ม4 ทุ่มเนี่ยเป็นภาคทิพย์แล้วนะเป็นภาคโลกทิพย์จะเปิดใครเดือดร้อนอะไรใครที่จะให้ปรึกษาหารือว่าเป็นโรคอะไรกรรมอะไรเนี่ยตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องของสังสรรค์แล้ว นะมันไม่ใช่อยู่ในเวลาปฏิบัติธรรมแต่ว่าในปฏิบัติธรรมเนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยนั่งสมาธิแล้วท่องอริยะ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  ประมาณ2 ชั่วโมงเพื่อจะเปิดตาที่3ให้
อุ้ย เปิดตาที่ 3อีก
แล้วก็จะได้ อาจจะได้เห็นกรรมของตัวเองไง
ไม่แล้วก่อนพอตกคืนปุ๊บปาร์ตี้เลย
ไม่ใช่ปาร์ตี้ไม่ใช่ปาร์ตี้หมายความว่าบางวันไอ้นี่ที่เห็นเนี่ย งานนี้ประมาณ4 ทุ่ม เอาบ้าง
นี่
นี่ออกกำลังกายกันกำลังกายกัน
ออกกำลังกาย
ก็ปฏิบัติธรรมยุคเราอะสบายๆไง
อ๋อ
ใคร
กลางวันที่นั่งโสสิโสสิปุ๊บกลางคืนเปิดเพลงบอกออกกำลังกาย
4 ทุ่ม ฝากนิดนึงว่า
เชิญครับ
สำหรับพี่น้องคนไทยนะครับก็ถ้าเกิด
ทำมือดิมือ
ส่งบุญไปให้นะครับ
ท่านอย่า ลืม character ท่านสิ
ส่งบุญไปให้ว่าวันนี้เนี่ย